มันเยอะนะเดี๋ยวเก็บสีให้ละกันกันชนหลังมีถลอกบ้าง นิดหน่อยเดี๋ยวเก็บสีให้นะงอนิดหน่อยเดี๋ยวดัดให้ละกันนะไม่ค่อยเข้ารูปเคยเคลมประกันภัยมีมอเตอร์ไซค์มาชนเจ้าของเดิมบอกมา สวัสดีครับพบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรีวิวด่วนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้เป็นคิวของสุดยอดรถเก๋งขวัญใจวัยรุ่นทรงฮัชแบ็ก5ประตูสุดเท่ครับวันนี้ต้องถือว่าเป็นโฉมสุดท้ายของเขาแล้วนะฮะเพราะทุกวันนี้ไม่มีจำหน่ายแล้วแต่ด้วยความที่สวยน่ารักห้องโดยสารกว้างยังมีใครหลายคนยังอยากได้ยังตามหาเจ้าตัวนี้อยู่นะวันนี้ไมล์น้อยด้วยครับคันนี้เลย 2018 HONDA JAZZ GK ตัวท็อป 1.5 RS ไมล์ 50,000 โมเดลผลิตเนี่ยอาจจะปี 2017 ก็จริงนะฮะแต่ว่าเจ้าของออกรถนี่ธันวาปลายปีเลยมาจดทะเบียนมกราคม 2018 เลยเรียกว่าเป็น GK ตัวท็อป RS ที่ไมล์น้อยมากๆนะฮะค่าตัวรถใหม่ป้ายแดง 739,000 บาทวันนี้มาด้วยสีส้มอันร้อนแรงแบบนี้เลยตอนที่เปิดตัวโฉม RS เขาใช้สีตัวนี้เป็นสีโปรโมทด้วยนะฮะได้รถบ้านมือแรกมือเดียวครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าคันนี้อาจจะไม่ได้เดิมจ๋า 100% นะครับเคยมีมอเตอร์ไซค์ชนมาด้านซ้ายบ้างนิดหน่อยแต่โดยภาพรวมถือว่ายังเล่นได้นะครับเพราะว่าได้ไมล์ 50,000 โลแล้วก็ไม่ได้โดนอะไรเยอะทำออกมาแล้ววันนี้ผมบอกเลยว่าสวยมากนะดูแทบไม่ออกเลยรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 50,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับวันนี้เพิ่งล้างเสร็จเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าสีสันผิวพรรณที่ท่านเจ้าของเดิมให้เรามาสวยขนาดไหนมีอะไรต้องทำเพิ่มบ้างหรือเปล่ามากระจังหน้าโครเมียมนะฮะพร้อมโลโก้ RS สวยๆเลยด้านล่างเป็นรังผึ้งสีดำเงาบนล่างเป็นโครเมียมหล่อๆเลยนะไฟหน้าเป็น Full LED เลยนะฮะโอ้โหโคมไฟใสปิ๊งเลยมีไฟตัดหมอกให้ในตัวนะครับมีลายคาร์บอนเคฟลามาให้นะตัวรถสีส้มเมื่อมาตัดกับสีดำด้านแล้วมันดูหล่อดูเท่มากนะหล่อแบบมีเหมือนมีสเกิร์ตแบบ built-in ให้ในตัวเลยเรียกว่าเราไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วนะมีไฟตัดหมอกไฟหน้า Full LED ใสๆเลยท่อนหัวล้างขึ้นมาแล้วฝาโปร่งสีสวยเลยครับสีส้มนะฮะเงางามโดดเด่นเปล่งปลั่งเป็นประกายเคาะไปจัดว่ายังบางใช้ได้นะส่วนกันชนนะเจ้าของเดิมให้เรามาเก็บสีมาให้แล้วเรียบร้อยสวยเลยนะครับเรียกว่าสีพร้อมๆท่อนหัวผ่านสบายๆภาพรวมแถบขวากันต่อนะสีสันภาพรวมก็ถือว่าสวยใช้ได้ มีขนแมวบ้างมีสะเก็ดบ้างบางๆแต่เท่าที่ดูแล้วเราคงจะเก็บสีให้เท่าที่จำเป็นละกันนะฮะเพราะวันนี้ผิวเขาค่อนข้างโอเคค่อนข้างสวยตลอดทั้งแถบอยู่แล้วเคาะไปจัดว่ายังบางยังใสใช้ได้ นะฮะอย่างแรกเลยคือกระจกข้างอันนี้เดี๋ยวดูแล้วมันเยอะนะเดี๋ยวเก็บสีให้ละกันเป็นสีดำเงานะฮะ แล้วก็ไฟเลี้ยวมีให้เท่ๆนะมือจับมี Smart Entry ให้ด้วยเจ้าของเดิมแถมเบ้ารองกันรอยมาให้ด้วยอันนี้มีขนแมวนิดหน่อยแต่ดูแล้วขัดได้นะประตูหลังขวาก็ดูแล้วขัดได้นะมีขนแมวมีสะเก็ดบางๆแต่ดูแล้วขัดได้ขัดไปละกันนะสำหรับแถบขวานะฮะมีฟิล์มมีกันสาดให้เรียบร้อย หลังคาดูแล้วก็ใช้ได้ล้างน้ำขึ้นมาแล้วก็สวยเสาอากาศแบบครีบฉลามเคาะไปก็ยังบางนะครับรุ่นนี้ได้ดิสเบรกเฉพาะล้อหน้านะจ๊ะ แล้วก็แม็กตัว RS ได้แม็กลายนี้เลยหน้าเงาร่องดำมีรอยเบาๆแต่ดูแล้วไม่เป็นสาระสำคัญปล่อยตามธรรมชาติได้นะครับยางได้แม็กซิสฮะเจ้าของเดิมให้มาเป็นแม็กซิสเบอร์ 18555 R16 เลย ปี 22 นะปลายปี 22 ดอกก็ถือว่ายังสวยมากดอกลึกดอกสวยดอกเต็มอ่ะอีก 3 ปีก็ยังได้สบายๆส่วนด้านหลังจะเป็นดัมเบรกนะแม็กหลังก็โอเคนะฮะภาพรวม 90% สวยแม้ว่าจะมีถลอกบ้างเบาๆแต่ก็อยู่ตามขอบไม่เด็ดไม่ชัดไม่ต้องไปยุ่งอะไรปล่อยตามธรรมชาติไปเลยยางแม็กซิสปี 22 ปลายปีนะครับดอกสวยมากเพราะว่าใหม่น้อยครับ ดอกเต็มๆนะใช้ได้อีกหลายปีแน่นอนโครงสร้างกันต่อนะครับประตูหลังขวาเปิดมาแล้วครับ ขอบยางดึงออกมายังเหนียวมากเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบ ซอกประตูด้านในก็เดิมๆหมดนะฮะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอะไรเสากลางขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกด้านในน็อตเดิมไม่มีขยับน็อตเดิมไม่มีถอดสติกเกอร์เรียบเนียนอยู่ครบทุกแผ่นทุกจุดนะฮะเสาหน้าขวากันบ้างนะขอบยางถือว่ายังเหนียวมากนะดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแถบเลยนะฮะ ซอกในเดิมหมดนะฮะแก้มขวามีถอดมาเก็บสีนิดหน่อยนะแต่แต้มสีหัวน็อต marking ยังอยู่ครบเลยด้านหลังกันต่อเลยนะฮะก็ตัวนี้ RS ก็มีสปอยเลอร์มาให้เท่ๆในตัวนะครับด้านบนก็สีสันก็ใช้ได้นะฮะเท่าที่ดูก็ยังโอเคกระจกเดิมของ Honda ไฟท้ายตัว GK ก็ลายนี้เลยนะฮะซ้ายสวยฝาโปร่งหลังเรียบร้อยนะสีสันโอเคไฟท้ายซ้ายขวาสวยกันชนหลังมีถลอกบ้าง นิดหน่อยเดี๋ยวเก็บสีให้นะมีแลบมาตรงนี้นิดนึงแต่ดูแล้วตรงนี้แต้มสีให้ดีกว่าเพราะว่าแลบมานิดเดียวเองนะครับส่วนกันชนเดี๋ยว อาจจะดูนะเอาทำทั้งชิ้นเลยละกันนะ มีเซ็นเซอร์หลังมาให้2จุดนะกันชนตรงนี้ ตรงนี้เอาไงดีเดี๋ยวซ่อมเฉพาะขอบแล้วกันนะสรุปกันชนเดี๋ยวเอาไงดี ถ้าทำทั้งชิ้นได้ก็ทำทั้งชิ้นแล้วกันนะแต่ถ้าอู่สีทำทั้งชิ้นแล้วกันไปจบ <laughs> ฝาโปร่งท้ายเอาเปิดมานะตะเข็บด้านหลังเดิมหมดฮะแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามฝาท้ายเดิมฮะน็อตไม่เคยถอดฝาท้ายน็อตไม่เคยถอดไม่เคยขยับตะเข็บซ้ายขวาแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามฝาโปร่งหลังเดิมหมดฮะแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะแห้งสนิทไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรนะ มีถาดรองมาด้วยนะ พรมด้านล่างยังสวยมากเนียนๆเลย มีแม่แรงอุปกรณ์อ่อนล้อมีให้ครบครัน ล้อไหลรุ่นนี้เป็นล้อกระทะครับเดิมๆเลยด้านหลังแห้งสนิทเดิมๆครับไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วม ไม่มีสนิมอะไรทั้งนั้น โอ้ยเคาะไปบางปองๆเลยแนวซิลิโคนแห้งจากโรงงานแถบซ้ายดูซิมีอะไรต้องทำไหมแถบซ้ายดูแล้วสีสันก็ใช้ได้นะฮะ สภาพโอเค ดูดีมีสเกิร์ต งอนิดหน่อยเดี๋ยวดัดให้แล้วกันนะไม่ค่อยเข้ารูปนะฮะที่เหลือขัดไปนะด้านบนขัดไปให้หมดแล้วกันกระจกข้างฝั่งซ้ายสีสันโอเคเดี๋ยวแต้มให้แล้วกันตรงนี้มีสเก็ตเบาๆแก้มซ้ายสีสันก็โอเคมีฟิล์มมีกันสาดให้เรียบร้อยมือจับ Smart Entry ให้2ฝั่ง ล้อหลังดัมเบรกนะแม็กหลังซ้ายก็ใช้ได้มีถลอกอีกแล้ว <laughs> มีถลอกเบาๆเดี๋ยวไม่ต้องยุ่งอะไรดีกว่าเพราะว่าภาพรวมเขาสวยนะ 90% เขาดูดียางปี 22 แม็กซิสนะดอกยังลึกยังเต็มยังสวยนะครับแม็กหน้าซ้ายโอเคหน่อยไม่มีถลอกอะไรเลยหน้าซ้ายรอดอยู่วงเดียวนะฮะที่เหลือ 3 วงก็พอใช้ได้นะฮะก็ไปตามนี้เลยยางปี 22 แม็กซิสดอกสวยๆเลยนะดอกเต็มๆลึกๆใช้กันได้อีกยาวประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วสติ๊กเกอร์อยู่ครบแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบเสากลางซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามซอกด้านในน็อตเดิมไม่มีถอดน็อตเดิมไม่มีขยับสติ๊กเกอร์เรียบเนียนสวยงามอยู่ครบแผ่นเบรกรุ่นนี้อยู่ซ้ายครับผลิตและประกอบประเทศไทยเลขเครื่องยนต์ L15Z2 312958 ตัวถัง MRHGK ลงท้ายด้วย T103983 เสาหน้าซ้ายดึงออกมาแล้วเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแถบเลยเม็ดอาร์คอยู่ครบอยู่ครบทุกเม็ดเลยซอกในแห้งๆนะฮะแต่ว่า แก้มมีถอดเปลี่ยนมานะแต้มสีหัวน็อตยังอยู่นะด้านในพวกนี้ซอกในนี้เดิมหมดนะฮะ ภาษีต่อแล้วหมดมกราปีหน้าใช้กันยาวๆกระจกเดิมๆของ Honda ไปดูห้องเครื่องกันเลยเครื่องเบนซิน 1.5 ลิตร iVTEC เกียร์ CVT 117 แรงม้าเติมได้ถึง E85 ประหยัดถึง 16 โลลิตรเลยครับ ไมล์แท้ๆครับ 50,000 โลเครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สครับ มาดูโครงสร้างกันต่อ ซอกในเดิมหมดนะฮะน็อตเนิตอะไรเดิมไม่มีขยับซับนงซับในแห้งสนิทเดิมหมดนะเบ้าโช้คสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบแห้งๆเลยซับนงซับในเดิมหมดนะฮะแก้มมีถอดเก็บสีบ้างนิดหน่อยแต่ว่าด้านซอกด้านในนี่ยังแห้งอยู่เม็ดอาร์คอยู่ครบครับมีเบรก ABS ให้ชัดทรงชัดซีเดิมแห้งสนิทเลยคานหน้าก็เดิมฮะ สีเทาขุ่นๆมีละอองสีตัวรถแลบเข้ามานิดหน่อยเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้เลยนะคานนี่ต้องเป็นสีเทาขุ่นๆแบบนี้เลยแบตเตอรี่ถ้าเกิน6เดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้ครับถ้าไม่เกิน6เดือนก็ไปตามนี้นะฮะเบ้าโช้คเดิมครับเบ้าโช้คซ้ายขวานี่เดิมจากโรงงานเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดเลยนะน็อตซอกในก็เดิมนะไม่มีถอนไม่มีขยับแก้มคันนี้เคยเปลี่ยนนะเคยเคลมประกันภัยมีมอเตอร์ไซค์มาชนเจ้าของเดิมบอกมานะแต่ซับนงซับในพวกนี้เดิมนะด้านบนนี่เดิมนะแต่ว่าที่มันมีเปลี่ยนคือแก้มนะ ฝาโปร่งเดิมนะฝาโปร่งก็ยังไม่เคยถอดด้วยอันนี้มันโดนล่างนะ ส่วนฝาโปร่งนี่เดิมนะด้านใต้แห้งสนิทเลยสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามอยู่ครบทุกแผ่นไม่มีงัดแงะแกะเก่าแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นเลยครับ น็อตเดิมๆโรงงานยังไม่เคยถอดสุดยอด นะแถมเลขเครื่องให้หน่อยแล้วกันนะฮะ L15Z2 แล้วก็ลงท้ายด้วย 4312958 นะครับได้ไมล์น้อย 50,000 โลย้ำกันอีกทีนะแก้มซ้ายเคยเปลี่ยนนะมีมอไซค์ชนมาเจ้าของเดิมแจ้งมาแต่ที่เหลือยังถือว่าค่อนข้างดูดีเลยนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครไม่ซีเรียสได้ไมล์ 50,000 ผมถือว่าเล่นได้นะเดี๋ยวไปดูด้านในกันไปเปิดมาแล้วภายในจะเป็นสีดำทั้งหมดเลย เบาะที่เห็นนี้เจ้าของเดิมให้มานะฮะไม่ใช่ผมทำนะเจ้าของเดิมเขาทำมาให้แล้วก็ขอบคุณมากพอขึ้นมาก็ถือว่าจัดว่ายังดูดีเลยนะฮะเบาะธรรมดาปรับด้วยมือตรงนี้มีเลขตัวถังให้ดูเปิดมาแล้ว MRHGK 5870 ลงท้าย 103983 นะ แผงประตูเจ้าของเดิมก็ทำมาให้เราแล้วจากผ้าเปลี่ยนเป็นหนังมาให้แผงพลาสติกที่เหลือสีดำก็ยังสวยดูดีฟิล์ม 3M ก็ยังสวยใช้ได้นะครับด้านหลังฟิล์ม 3M ก็ยังสวยแผงประตูก็ยังเนียนยังใสนะฮะห้องโดยสารกว้างมากตัวเบาะนี่เจ้าของเดิมให้เรามาแบบนี้เลยนะทำความสะอาดขึ้นมาแล้วยังสวยยังดูดีเลยฝาท้ายเป็นพลาสติกสีดำ ดูดีนะครับริ้วรอยถือว่าไม่เยอะไม่เด่นดูแล้วก็ไม่ได้มีรอยอะไรที่เด่นชัดด้านหลังก็สวยนะดูแล้วเขาก็ไม่ได้ขนของอะไรกันมากมายริ้วรอยแทบไม่มี มีไฟส่องสว่างด้วย และข้อดีของรุ่นนี้คือพับราบได้นะ แบบนี้เลย เพราะฉะนั้นเอามาขนของก็ได้เยอะนะครับเอาเบาะมาปูสำหรับนอนตากอากาศเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดก็เท่ไม่เบานะครับรุ่นนี้นอกจากจะพับราบได้แล้วยังพับยกได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นเก็บของได้หลากหลายวิธีเก็บของในแนวตั้งก็ได้นะฮะตอนนี้เราทดสอบโดยการถอยเบาะคนขับมาสุดเช่นเคยนะฮะ เข้ามานั่งแล้ว เอ้ยกว้างนะ เป็นรถเก๋งที่เรียกว่าห้องโดยสารโดดเด่นมากเลย เรื่องความกว้างนั่งสบายเข่าไม่ติดเลย นี่ขนาดถอยเบาะคนขับสุดเลยนะฮะ แล้วก็หัวหมอนปรับ ความสูงได้นิดหน่อยด้วยนะฮะ แล้วก็องศาการเอนลงได้อีกนิดนึงด้วย นี่นั่งสบายเลย แล้วเพดานสูงนั่งแล้วปลอดโปร่งไม่อึดอัดนะครับ เรียกว่าเป็นรถเก๋งที่ค่อนข้างกว้างมากเลยสำหรับด้านหลังนะครับ เบาะสวยมากครับ แผงประตูก็สวยครับ ฟิล์ม 3M ก็ยังสวยนะฮะ ประตูหน้าซ้ายก็สวยอีกแล้ว ฟิล์ม 3M ก็สวยนะครับ ตัวเบาะเจ้าของเดิมให้มาสวยมากครับ เพราะเขาใช้น้อย 50,000 โลเท่านั้นเอง เดี๋ยวไปลองขับกัน กุญแจก็จะเป็น immobilizer กุญแจสำรองมีให้ครบ เป็นปุ่ม start เช่นเดิม เปิดแอร์ใหม่ปัจจุบัน 57,000 โล โอ้โห น้อยจริงๆ ได้รถบ้านมือแรกมือเดียว เปิดแอร์ก่อนนะ ได้แอร์ดิจิตอล ปรับความแรงได้ 7 ระดับ ปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอล มีแอร์ auto ด้วยนะ ปรับทิศทางอะไรก็ดิจิตอล แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ คอนโซลด้านหน้าเป็นงานพลาสติกสีเทาเข้มเกือบเกือบดำ เนียนๆ สวยๆ เลย ไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไร ถุงลมนิรภัยคู่นะฮะ หน้าจอของเดิมโรงงาน Honda ให้มาแบบนี้เลย นะครับ มี HDMI USB เพิ่มมาให้ด้วยนะครับ เป็นระบบสัมผัสนะฮะ มีภาษาไทยให้เสร็จสรรพ มีบลูทูธให้เรียบร้อย มีกล้องหลังให้ในตัวแบบ 3 มุมมองเช่นเดิมครับ เลนส์กว้าง เลนส์ปกติ มุมมองจากด้านบนนะครับ ระบบความบันเทิงอื่นๆนะฮะก็ครบครันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธ HDMI นู่นนี่นั่นครบด้านล่างกันต่อ Power Outlet อยู่ตรงนี้ 1 ที่ ที่วางแก้วน้ำตรงกลางก็มีให้นะฮะ คอนโซลเกียร์ก็ยังสวยดูดีใช้ได้ เป็นเกียร์ CVT เบรกมือก็มาตรฐานเก๋งเล็กทั่วไปนะฮะ ตรงกลางมีที่เท้าแขนเลื่อนไม่ได้นะ เป็นหนังสีดำ ด้านในเกะโล่งๆ ไม่มีรูอะไรให้แล้ว พวงมาลัยมีแป้น Paddle Shift สำหรับเปลี่ยนเกียร์ที่หลังพวงมาลัยได้ด้วย มี Cruise Control ด้วยนะ มี Multi Function เพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์ได้ โลโก้ Honda ยังสวย เนื้อพวงมาลัยสวยนะครับ ดูดีเลย เนียนๆเลย ปรับได้สี่ทิศทางมั้ง ลงขึ้น ลงขึ้น เดินหน้าถอยหลังครบ กระจกไฟฟ้า 4 บานออโต้คนขับ 1 บาน central lock ใช้ได้ กระจกข้างปรับไฟฟ้าและได้พับไฟฟ้า มีโหมดการขับขี่แบบประหยัดระบบควบคุมการทรงตัว มีที่วางแก้วน้ำด้านขวามาให้ด้วย นะครับ กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกครับ ไฟด้านบนมีด้านหน้าคู่หนึ่งตรงกลางอีกหนึ่งนะครับ ที่บังแดดสีดำมีกระจกแต่งหน้าให้ ฝั่งเดียวซ้ายซ้ายเรียบๆเพดานเป็นสีดำก็ดูแลรักษาง่ายนะครับ ยังสวยดูดีเลย เจ้าของเดิมทำอะไรไป เข้า Honda ไปเมื่อไหร่ มกรา67 ที่ผ่านมานี่เอง ตอนไมล์52,000ขยับไป 5,000 โล เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปแล้วเดี๋ยวรอบนี้เอาเข้า Honda กระพึกให้นะครับ ฝั่งซ้ายเปิดมาแล้วยังมีแฟ้มมีคู่มือให้ครบครันนะฮะมีคู่มือใช้งานให้นะ คู่มือใช้งานทั่วไปคู่มือหน้าจอวิทยุก็มี สมุดเช็คระยะก็มีนะ ออกรถธันวาคม 2017 นะฮะมาจดมกราคม 2018 นะครับเป็นสีส้ม Phoenix Orange Pearl ส้มมุกเลยเลขเครื่อง L15Z24312958 ตัว Top RS เลยนะฮะเลขตัวถัง MRHGK ลงท้าย 103983 ไมล์ 57,000 โลเท่านั้นเองนะฮะ ไมล์น้อยนี่ตรงหมดเข้าศูนย์เป๊ะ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 ล่าสุดก็ตรงนะมกราเพิ่งเข้ามานี่เองนะครับ สำเนารถกันหน่อยฮะโมเดลผลิตปี 2017 นะครับป้ายกรุงเทพนะฮะ สีส้มเดิมแท้จากโรงงานนะครับ เลขตัวถัง MRHGK ลงท้าย T103983 เลขเครื่อง L15 ลงท้ายด้วย 4312958 เบนซิน 4 สูบ 1,500 ซีซี 117 แรงม้าครับลองขับกันเลยเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรนะครับ ก็เรียกว่าค่อนข้างประหยัดมากๆเลยแล้วก็ใช้งานค่อนข้างยืดหยุ่นนะใกล้ๆได้หมดออกตัวไปโอ้พุ่งมากเลยอะแรงมากเบรกจึ๊กเลยนะช่วงล่างยังแน่นยังนุ่มเลยเครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบแอร์เย็นใช้ได้นะครับ มีกล้องหลังให้ในตัวด้วยนะ นี่สะดวกสบายมากๆเลย พวงมาลัยจัดว่าค่อนไปทางเบานะครับขับง่ายฮะเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยหรือมือใหม่หัดขับนะครับ นะค่อนข้างคล่องตัวนะครับ วงเลี้ยวกันหน่อยนะฮะ ซึ่งเชื่อว่าคล่องตัวมากๆแน่นอนอยู่แล้วนะกลับรถในพื้นที่แคบๆดูซิ นี่วงเลี้ยวไปแล้วโอ้โหสบายสบายเหลือๆเลยนี่ไม่ได้หักหมดด้วยนะ ห่างเป็นเมตรเลยพี่น้องเอ้ย คล่องตัวสุดๆนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครอยากได้ รถเก๋งทรง5ประตูทรงวัยรุ่น นะฮะ ที่ห้องโดยสารกว้างนั่งสบายจุสัมภาระได้เยอะแล้วก็ค่อนข้างประหยัดนะฮะและที่สำคัญนี่ ไม่มีจำหน่ายอีกแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นใครจะ เล่นนะฮะเป็นแนวแบบสายสะสมก็ได้นะผมว่าอีกหน่อยน่าจะมีราคานะสำหรับ Honda Jazz ตัว GK โฉมสุดท้ายที่มีวางจำหน่ายนะไม่แค่ 50,000 ด้วยครับเดี๋ยวไปดูราคากันดีกว่าไป ใครเป็นสาวก Honda Jazz งบน้อยๆนะฮะคันนี้น่าสนใจจริงๆนะฮะกับคันนี้เลย 2018 Honda Jazz ตัว Top 1.5 RS ใหม่ 50,000 ราคารถใหม่ป้ายแดงนะ 439,000 บาท ปีผลิตเนี่ยอาจจะปี 2017 ก็จริงนะ แต่ว่าเขาออกรถนี่ปลายปีเลยธันวา 2017 มาจดทะเบียนต้นปี 2018 ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวครับ อาจจะไม่ได้เดิมจ๋าซะทีเดียวนะฮะ เพราะว่ามีโดนตรงนี้มานิดหน่อย แต่ทรงรถโดยรวมยังถือว่าเล่นได้นะครับ ไม่ได้หนักอะไรขนาดนั้นนะฮะ ได้ไมล์น้อย 50,000 โล รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ 50,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ วันนี้ราคาบอกเลยขายกันเบาๆ Walk in หน้าร้านขาย 439,000 บาท พิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดให้เลยเหลือเพียง 419,000 บาท โอ้โหคุ้มมากนะ ได้ตัว Top RS เลย ไมล์แค่ 50,000 โล มีโดนหน้าซ้ายเบาๆ อย่างที่เรียนไปนะ แต่ทรงรถวันนี้ทำออกมาแล้วถือว่ายังสวยยังเล่นได้ ได้ไมล์น้อย 50,000 โลนะ เครดิตดี ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิม มี warranty ให้อีกด้วย รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเลย และก่อนออกรถครับเช่นเดิมเดี๋ยวเอาเข้าศูนย์ Honda เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย ใครสนใจก็อย่าช้านะฮะ ได้ตัว RS ได้สีส้มได้ไมล์แค่ 50,000 add ไลน์เลยครับ ด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รีวิวด่วนคลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 10,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com